สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาตำซั่วข้าวปุ้นใส่ปลาหมึกกับใส่กุ้งเนาะ มาแซ่บๆนำกัน ใส่พริก ใส่กระเทียม แล้วก็ตำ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  ได้หยังกินแลงกันน้อ ทางครัวเตาฟืนนี่ สิพามาตำซั่วข้าวปุ้นกินเนาะพี่น้อง แล้วก็ใส่มะเขือส้ม มะเขือเทศน้อย มะเขือเคือ โอ้ จักเอิ้นหยังกันเนาะ เอิ้นได้ทุกอย่าง ใส่มะเขือเคือแล้วก็โขลกตำตำให้มันแตกเนาะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยบักนาว ผู้ใดมักส้มก็ใส่หลายๆ <laughs> โอ้ย แนมเห็นสาก ข้อยก็ตะลิโตนเนาะ ธรรมดาน่ะอยู่นำภูเขา สิตำแบบเปรี้ยวหวานเด้อพี่น้องเด้อ สิใส่น้ำตาลลงไป มักหวานมักเปรี้ยวก็แล้วแต่เฮาสิเติมเอา เอาตามด้วยน้ำปลาแดกนัวๆจ้าพี่น้อง ใส่ทัพพีหนึ่งไปเลย บ่เค็มเด้อนี่ มันแบบนัวเข้มข้นดี ตามด้วยผงนัวจ้ะพี่น้อง แซ่บหลายก็ใส่หลาย แซ่บน้อยก็ใส่น้อยๆ แต่ครัวเตาฟืนนี่มักแซ่บ แซ่บหลายเด้พี่น้อง เฮาก็สิตำน้ำมันไว้เรียบร้อย อันนี้เฮาก็สิใส่หอมแขกลงไปนำเนาะ ถ้าใส่หอมแขกลงไปนี่ เวลากินนี่มันสิหวานเด้พี่น้อง กินเข้ากันนี่สิแซ่บ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้เคยเฮ็ดลองเบิ่งค่ะ แล้วก็บีบบักนาวลงไปอีก เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันบ่ค่อยได้ส้มเนาะพี่น้อง เพราะว่าถ้าตำเป็นทะเลเนี่ย มีทะเล ของทะเลนี่มันสิต้องใส่ส้ม แล้วก็ยั่ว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 ให้มันเข้ากัน เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แต่ครัวเตาฟืนนี่กินเผ็ดได้ส่ำนี่เนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ แล้วเราก็สิใส่พวกปลาหมึกกับกุ้งลงไปเด้อจ้ะ ก็สิเป็นกุ้งสดเด้อค่ะพี่น้อง กุ้งสดนี่เราก็แช่น้ำโซดาเรียบร้อย ทำความสะอาดเรียบร้อย ปลาหมึกเราก็ลวกจ้ะ เบิ่งเห็นสากข้อยก็ตาอยากหัวเด้อพี่น้อง อย่ามาว่าหมู่ข้อยเด้อ แล้วก็ใส่ขนมเส้นหรือว่าข้าวปุ้นบ้านเฮานะจ้ะ แล้วก็สิ อีกสักพักหนึ่งเราก็ใส่ อันนี้เขาเอิ้นหอมจีน แต่ทางบ้านเราก็สิ บางคนก็สิเอิ้นผักหอมเปรย์เนาะค่ะพี่น้อง ก็ตำให้มันเข้ากัน โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันค่ะ พุ้นน่า เป็นตาแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ พุ้นน่ะ อย่าไปยั่วหลาย <laughs> มันสิมุ่น เป็นตาแซ่บบ่เนาะพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันยามมื้อแลง เลิกงานเมื่อยๆ ได้กินของแซ่บๆ มันก็มีแฮงเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาซิมซิม โอ้ย แขนก็บักใหญ่ ให้คนอ้วนเนาะ <laughs> แซ่บ <laughs> โอ้ย เฮาสิตักใส่จานเด้อ สิมากินกันนะเด้อค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งน้ำ สีน้ำปลาแดก โอ้ย นัวคัก น้ำลายไหลแล้ว หิวแล้วค่ะ พุ้นน่า ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากครัวเตาฟืนครัวน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อม